พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณเจอรี่ไวท์ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องก้าวต่อไป อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึง 21 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 18 ข้อ 18 ถึง 19 อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังกระทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง คุณเจอรี่ไวท์เป็นพยานว่า
ดิฉันคิดเรื่องลูกนก4ตัวที่อยู่ในรังนอกประตูบ้านของดิฉัน ในขณะที่ลูกนก3ตัวในรังได้บินจากไปเมื่อวานนี้ และเหลือลูกนกตัวสุดท้ายเพียงตัวเดียว พ่อนกแม่นกกระพือปีกทั้งในตอนเช้าและตอนเย็น บางครั้งก็ให้อาหาร แต่ส่วนใหญ่พวกมันพยายามกระตุ้นให้นกตัวน้อยกางปีกออกบิน แต่ลูกนกลังเล มันกระโดดไปที่ขอบรังซ้ำแล้วซ้ำเล่า มองไปรอบๆ แล้วถอยกลับไปยังที่ที่มันรู้จัก ดิฉันรู้จักลูกนกตัวนั้น เพราะหลายครั้ง ดิฉันเองก็กลัวที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มเรียนครั้งแรก การย้ายโรงเรียน การออกจากบ้าน การแต่งงาน การเริ่มงานใหม่ การย้ายไปอยู่ที่ใหม่ หรือแม้แต่การเกษียณงาน ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เป็นเรื่องง่ายที่จะทำเหมือนกับนกตัวนั้น ด้วยการกระโดดไปที่ขอบรังที่แสนสบาย มองไปรอบๆ และต้องการหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตนเอง แต่พระเจ้าทรงสัญญากับผู้ที่อ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ คือ พระองค์จะทำสิ่งใหม่ๆเสมอ พระองค์จะทรงจัดเตรียมหนทางเสมอ และให้เหตุผลใหม่ๆแก่เราเสมอ ในการที่เราจะออกไปทำตามพระบัญชาของพระองค์ ด้วยการประกาศความรักของพระเจ้า พระเจ้าเป็นที่พักพิงของเรา เราจึงสามารถก้าวไปถึงขอบรังของเรากางปีกออก และโบยบินออกจากรังด้วยความมั่นใจในพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าก้าวไปสู่สิ่งใหม่ เพราะพระเจ้าทรงก้าวไปกับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอันยากลำบาก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับผู้คนและเรื่องราวที่สนับสนุนความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดช่วยให้ดำเนินตาม ทางไปสู่ความรักที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ